เอาเข้ามานะครับ พี่น้อง FC นะ
หลงมา <laughs> คิดฮอดเด้อ
หลงมาเนาะ หลงมาก็มีเนาะ
เราไปใส่ไปใส่มาแต่หึง
เออ นะครับ มันก็มีหลายเรื่องหลายราวหลายประเด็นเนาะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอีกทีนี้ ที่มาออกมาพูดเนาะ เออ วันนี้ก็มีทนาย พี่ทนายโคเสียกบอก ออกมาว่าอะไรนะ วันนี้ เออ พี่ทนายออกมาพูดว่ายังไงวันนี้ ว่าอะไรนะ ผมก็คิดอยู่แล้วว่ามันจะแพ้บ่หรือยังไงเหรอ
เหรอ
เออ พูดแบบนั้นบ่ อะไรพี่เก่า เออ ทนายโคเสียกว่ายังไงวันนี้
ดินเนอร์ในรถนี่แหละพี่เก่า
โอ้ ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ เออ ผมก็ทำสุดฝีมือแล้ว เงินผมก็กินแล้ว มันหมดหน้าที่ผมแล้วนะ บาทนี้ โอ้ เจ็บตามก็ไป
บอก
<laughs> มันหมดหน้าที่ผมแล้วนะ เงินผมก็กินเรียบร้อย เงินแค่ 15,000 เอง ให้ผมทำแบบไหนอีก ผมก็ทำตามเงินนะครับ ว่า
อ้าว ทำงานตามเงินนะจ้า
เงินงานตามเงินอีกบัดนี้
บ่แม่นเด้อ จ้าง 10 เฮ็ด 100 อันน่ะ
บ่แม่นแล้วครับ แต่ทำไมพูดว่า นี่นะคะ พี่ตำรวจของหนูไม่ได้เคยคิดเงินค่ะ นะ หนูเชื่อมั่นเชื่อใจ มันบ่แม่นจักเม็ดบัดนี้ เบิดเงินแล้ว อีห่านี่ก็ได้บัดนี้
บ่ อีหมอคิดว่า
ฮะ
สิแบบว่ากินง่ายๆ ไง คือหมายความว่าจั่งใดกูก็ชนะอยู่แล้ว จั่งซี้น่ะนะ
โอ้ย ครับ ชนะ
คือว่า เออ
เพิ่นก็เฉยแล้วบัดนี้
สิว่าเนาะ หักคอบักไหลง่ายๆ จั่งซี้น่ะแหม
แม่น
เออ ความคิด
พอเห็นไหมครับ บักอันนี้ เห็นเวลามันพูดเป็นยังไง พูดเกินความจริงเห็นไหมครับ เห็นไหมนะ พูดอะไรพูดเกินความจริง พอเห็นไหมครับ เหมือนอะไรสามเหลี่ยมทองคำก็เหมือนกันทีนี้
สรุปแพ้ในอุทธรณ์จ้า
สามเหลี่ยมทองคำก็เหมือนกัน โอ้ย ราคาคุยที่หนึ่ง เออ นะครับ พี่น้อง FC นะ
ทำตามราคาค่าจ้างจ้า เออ
โอ้ย ตายแล้ว
ถูกเหรอ
นี่นะครับ ผมก็นี่ครับ ทำงานตามค่าจ้างนะครับ จ้างแค่ 15,000 นะครับ จะให้ผมทำยังไงอีกครับ
บัดจ้าง 300,000 คือบ่คุ้มค่าเงินบัดเนี่ย
จ้างห้ายังคือเก่าแหละครับ พี่น้อง FC
เออ บัดเขาจ้าง 300,000 400,000 กินเงินหลังบ้านอีก คือบ่เฮ็ด ให้มันคุ้มค่าเงินแน่ อีหยัง
มันก็ไม่คุ้มแล้ว ค่างงค่าเงินค่าอะไรก็แล้วแต่
คือมีทางออก มีข้อแก้ตัวทุกทางอ่ะ ออกแบบใดมันก็มีข้อแก้ตัว
ใช่
ขนาดแพ้มันก็ยังโทษลูกความพุ้นนะ
โอ้ย โทษลูกความไม่ให้เอกสารผมไม่ครบ
ลูก
ใช่ เอ้า
ไปให้ลูกความแม่ดิ้นรนหาเด้อ เอกสาร
นะครับ ไปเฮ็ดงานให้เขาก็ต้องเบิ่งเอกสาร มันเป็นตาสู้อยู่บ่ มันจะชนะไหม
เปอร์เซ็นต์มันจั่งใด
มันเป็นยังไง ก็ให้คำปรึกษากับเขา ให้คำแนะนำเขา
เอาแบบว่าอันมีอัน
แม่นบ่ล่ะ
มีอันจรรยาบรรณเนาะ แนะนำแบบมีจรรยาบรรณ อันนี้ชนะแน่นอน ชนะ
ชนะแล้วเนาะ เห็นเงินเนาะ
ใสๆ เนาะ เออ
นี่แหละครับพี่น้องเอฟซี
ต้องบอกเขา
อันนี้ก็มันมาผิดมารยาทเหมือนกันนะนี่ เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะ นะครับเนาะ พูดอะไรนะ เกินความจริง พูดอวดอุตริตัวเองว่าตัวเองเก่งเหนือกว่าคนอื่น
อวดอ้าง
อวดอ้าง
อวดอ้างสรรพคุณตัวเอง
นี่แหละครับพี่น้องเอฟซี อันนี้ก็นั่นนะ แล้วทีนี้พอเห็นเงินทีนี้ เพราะไม่มีจรรยาบรรณไงครับ เห็นเงินหน้าดำ เห็นคำหน้าเศร้าทีนี้ มันใช่หรือเปล่าครับ มันอย่าไปพูดเลยครับ เรื่องคุณธรรม แล้วก็เรื่องอะไรก็แล้วแต่กับบักส้นตีนนี่ มันเป็นแบบนั้นนะ แต่มึงยังมีหนังหน้าบักตะนวยโกยเสียกนี้ ว่ายังไงวะ มึงไปเอาเงินเขามาเท่าไหร่ทีนี้ มึงบอกว่ามึงเอามาค่าทนายนี่นะ 15,000 มึงทำตามงบตามเงิน เอาแค่นี้จะเอาแค่ไหนอีก นะครับนะ
อ๋อ เฮ็ดตามงบ
โอ้ ตายแล้ว อีหยัวได้ยินถึงกับเศร้านี่ อีหยัวได้ยินถึงกับสะอึกเลย
คือนำยากนำซาแท้ เอากูนี่นะ กูให้พร้อมนี่ไปนี่
แล้วทีนี้นะครับพี่น้องเอฟซี
15 คันนะคะ จ่ายให้เนาะ
ใช่ มันมีคนจ่ายให้พี่ เขาไม่ได้เสียอะไรหรอกนะ
บ่ได้เสีย
แต่ว่ามันเจ็บใจเนาะ มันก็ต่างคนต่างหวังประโยชน์ต่อกันนั่นแหละ ไม่มีใครจริงใจกับด้วยกันหรอกครับ คนพวกนี้น่ะนะ บางตัวนั้นก็หวังเงินไง หวังคนสนับสนุน หวังหลังบ้านไงครับพี่น้องนะ มันก็ได้ไปเยอะเหมือนกันนะ เรื่องที่วิ่งพะว้อพะแว่ไปร้องเรียนคนนั้น เรื่องร้องเรียนคนนี้ก็เพราะอะไร ก็เพราะเงิน
เพราะเงินสนับสนุนได้ หวังเงินสนับสนุนได้
เงินสนับสนุน
บ่แม่นแค่อันนั้นเด้ แล้วก็ได้เรตติ้งพร้อม
ใช่
ได้กระแสพร้อม
เอ้า ได้เงินสนับสนุน
มีคอนเทนต์
ได้ยอดวิว เงินจากยูทูบ มันหลายทางไงนี่ เอ้า มันจะไปไสเสียทีนี้ ใช่ไหมล่ะ มันจะไปไสเสีย
พี่พอใจ สวัสดีค่ะ
แล้วทีนี้ยังมีตำหนิ ยังมีการตำหนิติเตียนกันหลังบ้าน แล้วทำไมอีขี้กันคากถึงรู้ เออ นะครับ เพราะอีนี่ไปพูดไง ว่าบักตะนวยนี้มันเอาเงินค่าวิชาชีพแพง งานการก็ไม่ทำ แต่มึงอะไร โอ้ย กัดแข้วยุ่มก้นมาเว้า มันว่ามันบ่เอาแพง มันบ่ได้คิดค่าเสียเวลาเลย ปรึกษาแนวไหนก็ นี่นะคะ พี่ตะนวยของหนูค่ะ ปรึกษาทีไรก็ได้ตลอดค่ะ ฟรีค่ะ กินอะไรก็ง่ายค่ะ ก๋วยเตี๋ยวชามนึงก็ได้ค่ะ กินง่ายๆ เลยค่ะนะ แต่มาว่าพี่ตะนวยของหนูค่ะ ตายแล้วชีวิตทีนี้เป็นจั่งใด อันนี้นะครับ ผมก็ทำตามงบนะครับนะ จะให้ทำยังไงอีกครับนะ ผมก็รู้อยู่แล้วครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ตามงบ
เพราะอะไรครับ ผมก็ต้องพูดให้กำลังใจเขาอยู่แล้วครับนะ เราจะบอกว่าแพ้เนี่ยเขาจะจ้างผมเหรอครับ โอ้ แม่ก็มึงอยู่ดอก อันนี้ก็ได้
ก็มีจรรยาบรรณแน่
เอากันนี่แหละจรรยาบรรณเนาะ
เอาแพ้ก็สู้บ่ได้ก็ว่าสู้บ่ได้
มันต้องได้ ได้เงิน อยากได้เงินเขา บ่ได้ก็ต้องได้
บ่จ้างก็บ่จ้าง
บ่จ้าง เออ มันต้องบ่ ชนะใส ชนะเห็น เชื่อผมครับ ผมเอาอยู่ <laughs> อยู่ไปอยู่มาแล้วก็จะไปอยู่คุกแล้วกูว่า เออ <laughs> เออ ชนะใสเห็นแล้ว อยู่ก็อยู่เต็กแล้วครับ ไปอยู่คุกพู้นแล้วกูว่า นี่ต่อไปนี่ มันบ่ได้เข้าคุกนะมึงเด้อ กูสิบอกมึงคักแล้วนะ เป็นแบบนั้นนะ เออ ในนิทานเรื่องนี้ <laughs> เอาโลดแล้ว เจ้าเอาโลดแล้วนะ เดี๋ยวจั่งใดก็แล้วแต่หัวปอดมึงแล้วนะ เอากดไลค์ด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วย กด พี่พอใจสวัสดีครับ พี่จิริยาภา โอนมา โอนมา จะไปทำงานที่ตรงไหน เอ้า ไม่งั้นลูกน้องไม่ออกมาเปิดโปงหรอกนะ ลูกน้องไม่ออกมาเปิดโปงหรอกนะ กับที่พี่เก่าออกมาวันนี้ โอ้ย รู้เลยนะครับเนาะ เอ้า คนทำไมมันพูดยังไงวะ มันพูดออกมาได้ยังไงเนาะ นะครับ พี่น้อง FC พูดออกมาได้ยังไงนะ ผมก็ยังงงอยู่